ชาวยิวเป็นหนึ่งในชนชาติที่ฉลาดที่สุดในโลกนะครับ ลึกลับที่สุดและร่ำรวยที่สุดของโลก มีนักธุรกิจชาวยิวไม่น้อยที่สามารถใช้เทคนิคการบริหารงานเฉพาะตัว คว้าเอาตำแหน่งนักธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกมาครองได้เป็นผลสำเร็จ หากคุณอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณอยากมีธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ หากคุณอยากค้นหาความศรัทธาในเรื่องของเงินตรา คุณลองเปิดใจฟังคลิปคลิปนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าเรื่องการเงินหรือเรื่องของความสำเร็จจะอยู่ตรงหน้าของคุณนี่เองครับ สำหรับชาวยิวแล้วเงินคือพระเจ้าที่แท้จริง ภูมิปัญญาของชาวยิวเคยได้กล่าวไว้ว่าสำหรับชาวยิวแล้วเงินเป็นพระเจ้าที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้ ทั้งยังเป็นพระเจ้าที่สามารถปกป้องให้พวกเขามีชีวิตอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดเวลา ชาวยิวนั้นน่ะค้นพบความจริงที่ว่าเงินคือพระเจ้าที่แท้จริงมาเนิ่นนานแล้วนะครับ ในอดีต ชาวยิวเนี่ย ชีวิตของพวกเขาเนี่ยต้องประสบเพศภัยเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งนะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยมักจะโดนบีบคั้นนะครับ ต้องให้เร่ร่อนพเนจรนะไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะ แต่ก็ไม่ว่าจะไปยังประเทศใดนะ คนประเทศนั้นเนี่ยก็จะมักจะดูถูกดูแคลนพวกยิวนะครับ หากชาวยิวเนี่ยต้องการที่จะตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ที่ใดนะครับ พวกเขาก็จะต้องยอมเสียเงินเสียทองเนี่ยนะครับ ใน ในเรื่องของการจ่ายภาษีสูงกว่าคนอื่นๆนะครับ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงกว่าคนอื่นๆนะครับ แหมก็เรียกได้ว่าโดนเหยียดหยามยังไม่พอนะ ยังโดนรีดเค้นอีกด้วยนะครับ จนอาจจะกล่าวได้ว่าเนี่ยนะทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับภาษีที่พวกเขาจ่ายทั้งสิ้นนะครับ พวกเขาจะต้องจ่ายภาษีอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานก็ต้องจ่ายภาษี ให้กำเนิดบุตรก็ต้องจ่ายภาษี แม้กระทั่งจัดงานศพก็ยังต้องจ่ายภาษี หากจ่ายภาษีน้อยลง นะ พวกเขาก็จะโดนขับไล่หรือถูกกวาดล้างทันที นี่ถือได้ว่าเป็น จุดบอดนะครับของชาวยิวอยู่เช่นกัน แต่จุดบอดเนี้ยมันก็จะทำให้เขาแข็งแกร่งในเรื่องของการเงินนะครับเหล่าผู้ปกครองประเทศนะที่ชาวยิวอาศัยอยู่ก็จะจับจ้องแต่เงินทองของพวกเขาไม่วางตานะ พวกเขาจะต้องการเงินของชาวยิวสำหรับสร้างนะสิ่งต่างๆนานาสร้างพระราชวังอันงดงาม หรือว่ารีดไถชาวยิวเนี่ยเพื่อใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือย เสริมอำนาจบารมี แล้วก็ทำสงครามกับประเทศอื่นๆ จึงดูเหมือนเป็นเรื่องน่าขบขันที่พวกเขาพากันรังเกียจความเป็นยิวนะครับ หรือคนเหล่านี้เนี่ยที่รีดไถชาวยิวเนี่ยนะเขาก็ เกลียดยิวนะแต่ก็ ชอบนะเรื่องของเงินทองของชาวยิวนะครับเออ พอถึงถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็มักจะ ขับไล่ไสส่งพวกชาวยิวนะครับให้ออกจาก ประเทศของเขาไปนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะครับแหมมันก็ต้องหาทางให้กับชาวยิวเนี่ยกลับมาตั้งรกรากใหม่เพราะว่า ชาวยิวเนี่ยนะเหมือนเป็นเครื่องผลิตเงินนะครับนะหรือว่าเป็นธนาคารของพวกเขานะครับนะเมื่อไม่ต้องการเขาก็ขับไล่นะหรือว่าเข่นฆ่าแต่ถ้าต้องการเมื่อไหร่นะครับก็จะเรียกพวกชาวยิวกลับมานะแล้วก็พยายามประจบประแจงนะชาวยิวอย่างเต็มที่นะครับชาวยิวเนี่ยไม่มีประเทศชาติไม่มีรัฐบาลนะพวกเขาเนี่ยเดินทางเร่ร่อนไปทั่วโลกโดยไม่มีใครเนี่ยให้ความคุ้มครองพวกเขาไม่มีอำนาจไม่มีฐานะไม่มียศศักดิ์แต่พวกเขาเนี่ยมีเงินเมื่อมีเงินพวกเขาก็เป็นกลุ่มคนที่มีคุณค่าในสายตาของชนชั้นปกครองนะครับแล้วก็ถือได้ว่ามีหลักประกันนะชีวิตนะเพราะว่ามีเงินที่จะดำรงชีวิตต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเงินก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยานะครับนะเมื่อเอ่อมีการเคลื่อนไหวต่อต้านชาวยิวเนี่ยในหลายประเทศทั่วโลกนะครับโดยมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปในสมัยศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเนี่ยได้กล่าวถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเคลื่อนไหวเพื่อต่อต้านนะชาวยิวก็คือ สงครามที่ต่อต้านอิทธิพลทางเศรษฐกิจของชาวยิวนั่นเองนะครับนะชาวยิวเนี่ยมักจะเป็นคนที่ตระหนักดีว่าตนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จะพ่ายแพ้สงครามไม่ได้หากสูญเสียความได้เปรียบทางเศรษฐกิจไปเนี่ยพวกเขาก็จะต้องถูกขับไล่ถูกกวาดล้างนะครับด้วยเหตุนี้การสร้างสมความมั่งคั่งเนี่ยจึงเป็นชะตาชีวิตที่ชาวยิวไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยชาวยิวเนี่ยมีชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนนะครับพวกเขาอาจจะต้องประสบกับภัยพิบัตินะหรือว่าอาจจะถูกทำร้ายได้อยู่เสมอๆนะครับมีเพียงแต่เงินเท่านั้นเนี่ยเป็นหลักประกันความปลอดภัยให้พวกเขาได้หากวันใดที่พวกเขาถูกขับไล่พวกเขาก็จะสามารถใช้เงินเนี่ยแลกกับความคุ้มครองและก็ที่อยู่อาศัยนะครับหากคนในท้องถิ่นลุกฮือขึ้นต่อต้านชาวยิวพวกเขาก็สามารถใช้เงินติดสินบนทางการให้ช่วยเหลือหากพวกเขาถูกโจรผู้ร้ายปล้นระหว่างการเดินทางไปทำการค้าต่างที่ต่างถิ่นนะครับพวกเขาก็จะสามารถใช้เงินไถ่ชีวิตตนเองเนี่ยดังนั้นเงินจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเงินเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้มีอำนาจต้องยอมสยบทั้งยังเป็นสิ่งที่ช่วยประคับประคองให้ชาวยิวสามารถยืนหยัดและได้รับความเคารพยกย่องจากผู้อื่นจะเรียกได้ว่าการหาเงินเนี่ยจึงกลายเป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวชาวยิวมาตั้งแต่กำเนิดเหมือนกับที่เราเนี่ยคนเราเนี่ยกระพริบตานะครับเมื่อมือของผู้อื่นกำลังจะมากระทบโดนดวงตาของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับชาวยิวก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองเพราะเงินนั่นแหละนะแต่เงินจำนวนมากมายมหาศาลที่พวกเขามีก็เป็นเหตุให้คนทั้งโลกเกิดความอิจฉาริษยาและเกลียดชังพวกเขาพวกเขาจึงต้องพยายามหาเงินให้มากขึ้นเพื่อให้ได้มาซึ่งการคุ้มครองนะที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับด้วยเหตุนี้ชาวยิวจึงต้องพัฒนาทักษะในการหาเงินของตนเองอยู่เสมอนะครับเมื่อมีทักษะในการหาเงินแล้วนะ หรือบริหารจัดการเงินที่ดีแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะยิ่งมั่งคั่งร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งของชาวยิวนะครับเกี่ยวกับสัญชาตญาณในการหาเงินของชาวยิวนะครับนะกาลครั้งหนึ่งนะครับหลังจากบุตรชายของนายธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยจบระดับการศึกษาปริญญาเอกเขาก็หันเหไปนับถือศาสนาคริสต์แทนนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำให้บิดาเนี่ยนะเออเกิดความแบบเสียอกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับถึงแม้หลานชายทั้งสองเนี่ยนะครับนะจะมาเยี่ยมเขาบ่อยๆเขาก็ยังไม่มีความสุขอยู่นั่นเอง นะวันหนึ่งนะนายธนาคารเห็นหลานชายทั้งสองคนเนี่ยนั่งเล่นไพ่กระดาษกันนะครับจึงถามหลานๆว่าทำอะไรอยู่นะหลานเรากำลังเล่นเกมธนาคารกันอยู่ครับหลานๆตอบคุณปู่ไปนะครับนายธนาคารได้ยินดังนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับก็คิดในใจด้วยความปลาบปลื้มว่าโอ้ที่แท้หลานๆก็มีเชื้อสายของเราอยู่เหมือนกันนะเนี่ยพลางนึกในใจว่าหลานๆเนี่ยมีสายเลือดของฉันอยู่นิทานเรื่องนี้บอกให้เรารู้ว่าชาวยิวบางคนอาจจะหันเหไปนับถือศาสนาคริสต์นะเพื่ออนาคตที่ดีกว่าแต่พวกเขาก็ยังบูชาเงินตราไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสำหรับพวกเขาชาวยิวแล้วเงินจึงเป็นพระเจ้าที่แท้จริงนะครับนะเนื้อหาก็มาจากหนังสือคัมภีร์การค้าของชาวยิวนะครับของคุณไอรีนเปนะครับก็ไปหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับนะถ้าอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนนะครับนะขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ